อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดเช้าวันนี้นะคะหรีดภูมิใจนำเสนอร้านนี้ค่ะชื่อว่า East Lane Bangkok หมูแดงหมูกรอบสถานฟ้าร้านเขาอยู่พหลโยธินซอยสองค่ะ อาโทรกันเลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ค่ะ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก เก้า สามนะจ๊ะหรือจะไปที่ ไลน์ แอดนะคะหรือขึ้นที่หน้าจอหรือจะสั่ง Delivery ได้ที่แอปพลิเคชัน Grab Line Man Robinhood ระหว่างรอคอยอาหารหรีดมีเมนูที่จะให้พวกเราได้ทำกันเมนูเกี๊ยวน้ำค่ะ นำหมูไปปั่นกับไข่ขาวและเกล็ดน้ำแข็งปรุงรสด้วยสามเกลอโขลกเกลือซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวและน้ำมันงานิดหนึ่งนำมาคลุกกับแป้งมันเล็กน้อยให้เข้ากันแล้วนำเนื้อหมูเนื้อกุ้งที่เราตบไปเรียบร้อยแล้วไปห่อกับแผ่นเกี๊ยวปิดแผ่นเกี๊ยวแล้วลวกในน้ำเดือดๆจนกระทั่งเกี๊ยวนั้นลอยทานกับน้ำซุปร้อนๆโรยด้วยต้นหอมผักชีและกระเทียมเจียวค่ะ เมนูจากร้าน East Lane BKK พหลโยธินซอยสองได้มาถึงที่หน้าโต๊ะเราแล้วแต่ก่อนจะชิมต้องล้างไม้ล้างมือแอลกอฮอล์ฉีดไว้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ถอดแมสเพื่อที่จะได้เริ่มมาชิมกันเริ่มตั้งแต่หมูแดงหมูกรอบสถานฟ้ากับ chili oil ปกติหมูกรอบก็จะจิ้มซีอิ๊วดำใช่ไหมนอกจากซีอิ๊วดำแล้วตัว chili oil นี่จะเป็นตัวเด็ด อืม จัดจ้านกลมกล่อมมาก อันนี้สำหรับคนรักเนื้อเลยนะจ๊ะเป็นเนื้อตุ๋นค่ะเขาใช้เนื้อสามชั้นตรงร่องของซี่โครงเอ็นโคขุนเลยนะจ๊ะตุ๋นกันข้ามคืนเชียวนะอือหอมมาก เมื่อเนื้อตุ๋นเลิศขนาดนี้เขาก็มีอีกหนึ่งเมนูก็มาเป็นข้าวหน้าเนื้อตุ๋นถ้าเกิดสมมุติว่าเนื้อตุ๋นดีๆน้ำขลุกขลิกเจอกับข้าวโอ้โหและเจอกับน้ำซุปนี่ ต่อไปอีกหนึ่งเมนูนี่คือสตรีทฟู้ดเกี๊ยวเสฉวนสไตล์จีนแต้จิ๋วค่ะซอสนี่หอมมากนะคะหอมด้วยถั่วและก็เผ็ดบางๆสามารถราดตัว chili oil ของเขาเนี่ยก็จะทำให้เกี๊ยวของเรารสชาติกลมกล่อมมากขึ้นวันนี้หรีดก็ต้องขอการันตีทุกๆเมนูจาก East Lane BKK เป็นอร่อยเลิศค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
เรายังต้องอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกคนต้องประหยัดหรีดขอเป็นกำลังใจให้สู้รับมือกับโควิด เอ ไอ เอส East Lane BKK ผลโยธินซอยสอง อร่อยเลิศกับคุณหรีด ยินดีจัดส่วนลดพิเศษพิเศษเลยให้กับแฟนๆช่องสามและลูกค้าของเราค่ะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ขอมอบส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมนูอาหารตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน East Lane BKK หมูแดงหมูกรอบสถานฟ้า บนไม้ เอ ไอ เอส App กดรับสิทธิ์และแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ